มื้อนี้ครับผมสิมา แปลงอัน กล่องดิจิตอลภาคจ่ายไฟครับ อาการครับเปิดบ่ติดครับ ผมได้ทำการแกะเบิ่งแล้วครับ ผมได้ทำการแกะเบิ่ง อาการครับ C บวมครับ IC ใหม่ C บวม IC ใหม่ ขดลวดอัน หม้อแปลงใหม่ครับ แล้วก็ C ฟิลเตอร์ตรงนี้ครับ ระเบิดไปนำครับ มื้อนี้ผมสิมาแปลงครับ ผมสิมาแปลงครับ ผมสิเอา สายอะแดปเตอร์ครับ จ้ำกับ C ที่มันออกมาจากหม้อแปลงตัวนี้ครับ ตัวนี้นะครับ ผมจะเอาสายตัวนี้นะครับ แปลงจ้ำบ้องนี้ครับ ผมก็สิทำการ จ้ำ C บ้องนี้เลยครับ ขั้วบวกกับขั้วลบครับ จ้ำเสร็จแล้ว ประกอบเสร็จแล้วบัดกี้เสร็จแล้ว ผมสิมาบอกอีกทีนึงครับว่ามันสิติดบ่ ก่อนที่จะแปลงครับ ถอดออกให้หมดเลยครับ อันนี้ครับบ่เอาครับ สิมา ต่อจ้ำแต่บ้องนี้อย่างเดียวครับ ส่วนนี้บ่เอาครับ ถอดออกหมดเลยครับ อันนี้ นี้บ่เอาครับ อันนี้ก็ต้องเปลี่ยนครับ ส่วนนี้บ่เอาครับสิถอดออกหมดครับ ผมก็ได้ทำการต่อจั่งซี้แหละครับ อันนี้ก็ จ้ำสาย ตัวนี้ครับ ออกมาจาก ตรงนี้ครับ แล้วก็มาจ้ำใส่ขั้วลบของ C แล้วก็ขั้วบวกของ C ครับ ทำนี่แหละครับ แล้วก็มาทำการเปิดลองกันเลยครับ อาการครับ ติดแล้วครับ ติดปกติแล้วครับ เดี๋ยวผมขอ ลองประกอบแล้วก็ต่อกับทีวีเบิ่งเด้อก่อนเด้อครับว่าสิใช้โดนได้โดนปานใด
ต้องเตรียมไปศึกษาต่อในระดับสูงขึ้น
ครับหลังจากประกอบ ต่อสาย
ส่วนนักเรียนอื่นๆก็ให้ศึกษาแบบออนไลน์กันไปก่อนในช่วงนี้
แล้วก็มาเบิ่งที่หน้าจอทีวีเลยครับ
จากที่โรงเรียนไทยสังกัดเทศบาลนครแม่สอดทั้งหมดร่วมกันถึง
ก็ติดแล้วครับ
10 แห่งนะก็ได้เปิดเรียนตามปกติ
ติดแล้วครับ
มีผู้ปกครองนักเรียนเดินทางไปโรงเรียนตั้งแต่เช้าทางโรงเรียนก็ได้มีระบบจัดการป้องกันโรคติดเชื้อโควิด
นี่ก็เปิดมาเกือบครึ่งมื้อแล้วครับ
-19 ตามมาตรการด้านสาธารณสุขอย่างเคร่งครัดเลยนะครับ
นี่ก็เปิดมามื้อหนึ่งแล้วครับ หมดมื้อเลยครับ
แดงที่ย่อหย่อนไปเนี่ยเป็นประเด็นของผู้ประกอบการในพื้นที่จังหวัดภูเก็ตนะครับ
ยังบ่เป็นหยังครับ ก็ขอจบคลิปส่ำนี้ล่ะครับก็ฝากกดไลก์กดติดตามให้ข้อยแหน่เด้
เจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองตำรวจภูธรเมืองภูเก็ตออกตรวจสถานบริการ
อ ข้อยเพิ่งหัดเฮ็ดคลิป
ในเขตพื้นที่อำเภอเมืองภูเก็ตครับ หลังมีชาวบ้านเขาร้องเรียนเข้ามานะครับว่าหลายที่เลย